ต่อท้ายกันครับ ให้ดูทีละตัวนะครับดูทีละตัวก็หมายเลข2นะครับหมายเลข2ก็เป็นเผือกที่หน้าตาดีนะครับเตี้ยนเขาก็น้อยนะครับขนเขินสวยงามดี นะครับก็มีส่วนท้ายนิดนึงนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของคนหางเนี่ยยังไม่เต็มนะครับยืนเราอยากได้แนวหลังที่แข็งแรงกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะเป็นด้วยท่ายืน ครับหมายเลข3ใช่ไหม หมายเลข3หมายเลข3อันนี้ก็ถ้าดูแนวหลังทั้ง3ตัวก็หมายเลข3ก็จะแนวหลังตรง อายุน้อยหน่อยแต่กระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับก็ การเก็บรายละเอียดในส่วนท้ายก็ถือว่าคนหางตำแหน่งคนหางดีพอกับตัวหน้ากล้ามเนื้อย้อยซอกขาหลังดีขาหลังแข็งแรงนะครับองศาเขาเปิดดีนะครับแต่ว่าก็จะมีเส้นเขาให้เห็นอยู่บ้างนะครับเป็นเรื่องของความสวยงามนิดหน่อย อกกว้างดีนะครับแต่ปลายอกเหี่ยวนิดๆนะครับอันนี้ก็พิจารณาตามนี้ หมายเลข7นะหมายเลข4หมายเลข4ตัวนี้ก็เป็นเผือกที่โครงสร้างสูงใหญ่ดีครับสูงใหญ่ดีหน้าตาดี องศาเขาดีนะครับอกกว้างดี อกกว้างดีลำตัวยาว ท้ายดีนะครับแต่ก็นี่เวลา ไม่รู้ว่าเป็นด้วยท่ายืนจากท่ายืนอะไรบางครั้งดูแนวหลังอาจจะดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเผือกที่ ดีนะครับแต่ว่าขนช่วงท้ายก็อาจจะ ไม่มีเท่าข้างหน้านะครับผิวอาจจะเข้มๆนิดนึงประมาณนั้นก็ เป็นลักษณะที่เป็นควายเผือกที่สูงใหญ่ยาวนะดูข้างๆลำตัวก็ดี นะครับก็ยืนต้องคงจัดท่าทางเนาะเพราะว่า ถ้าเผลอเมื่อไหร่หรือจัดท่าทางไม่ดีปุ๊บเนี่ยแนวหลังก็จะดูตลอดไป นะครับก็จะเป็นประมาณนั้น ครับทั้งสามตัวนะครับสามตัวก็มีอย่างที่บอกก็ไม่มีตัวไหนที่สมบูรณ์แบบ ที่ ตีไม่ได้เลยนะครับก็ยังมีที่จุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันนะครับก็ ทั้งสามตัวก็ มีข้อดีข้อด้อยนะครับก็บอกคร่าวๆนะครับคือบางเรื่อง ถ้าบอกเยอะบางครั้งอาจจะกระทบต่อเรื่องของตัวควายด้วยเหมือนกัน นะครับพิจารณาทั้งสามตัวนะครับก็ดูโดยภาพรวม จึงให้หมายเลข2ได้อันดับที่3ครับนะครับ
หมายเลข2นะคะได้ลำดับที่ 3
ก็ปรับปรุงเรื่องวิธีการจูงนิดนึงในเรื่องของแนวหลังนะครับปรับประกอบท่ายืนอะไรก็จะดีขึ้นนะครับก็โดยตัวควายหน้าตาหล่อหรือลำตัวอะไรท้ายเท้ยสะโพกดีอยู่แล้ว นะครับก็ ปรับนิดนึง2ตัวไปเทียบกันใกล้ๆนิดก็ได้ครับพี่ตัวหน้าเดี๋ยวได้อุตรงนี้อยู่ตัวเบอร์4หมุนไปข้างๆหน่อยให้เห็นกลางเวทีข้างๆครับ
ใกล้ๆกันครับเอาใกล้ๆกันนะครับ
สองตัวนี้เดี๋ยวให้ดีให้ดูแต่ละส่วนเลยครับหันหน้าเข้าหากันไม่ได้ต้องหันหน้าเข้าเวทีครับหันหน้าเข้าเวที นะครับ พูดถึงกระดูกแข้งขา ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับกระดูกแข้งขาถือว่าใกล้เคียงนะครับความหล่อของหน้าตากระบงกระบาลถือว่าใกล้เคียงนะครับเรื่ององศาเขาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งคู่นะครับอันนี้ก็กระบาลเขากว้างเขากลางดีอันนี้ก็เขา หน้าผากคูณดีองศาเขาดี หน้าอกหมายเลข4นะครับหน้าอกเป็นสีหน้าอกกว้างหน้าอกเขาก็จะดูสวยกว่าหมายเลข3นิดนึงนะครับหมายเลข3อาจจะมีเดียวก่อนนะครับแต่แข้งขาแข็งแรงพอกัน นะครับ ดูด้านข้างลำตัว ด้านข้างลำตัวแต่ควายสองตัวนี้เราก็ดูรู้นะครับว่าอายุอานามก็ต่างกันตัวซ้ายก็จะอายุน้อยกว่าหน่อยนะครับตัว ฝั่งนี้นะครับเบอร์03ก็อายุน้อยกว่าหน่อย เบอร์4เนาะเบอร์4ก็อายุมากกว่าหน่อยนะครับ ดูท้ายอันนี้ท้ายเบอร์4ก็ถือว่าท้ายดีแต่เข่าบิดไข่บิดนิดนึง ท้ายตัวหมายเลข3อายุน้อยก็จริงแต่กล้ามเนื้อย้อยซอกขาหลังก็ลงดี อันทะดีกว่าอันทะดีกว่าลึงดีกว่า แนวหลังที่ผมบอกว่าอันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นด้วยวิธีการเลี้ยงหรือจากท่าทางการยืนนะบางทีก็แดงเนาะบางครั้งเนี่ยเวลายืนปุ๊บเนี่ยแนวหลังจะอ่อนนะครับเราอยากให้เห็นแนวหลังตรงแล้วเหมือนทิ้งพุงนิดๆนะถ้าอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นด้วยสรีระหรือเป็นด้วยวิธีการเลี้ยงนะถ้าวิธีการเลี้ยงถ้า ไม่ค่อยได้ออกกำลังควายนะครับควายกินเยอะ ควายเราให้กินเยอะกินสมบูรณ์กินอิ่มทุกมื้อ แต่ออกกำลังน้อยนะครับออกกำลังน้อยก็จะมีปัญหาเรื่องถ้ายืนลงเราเอาหญ้าไปเสิร์ฟให้กินเอาอาหารไปเสิร์ฟให้กินไม่ค่อยได้วิ่งออกกำลังไม่ให้ไปนอนตีโคนนอนหงายท้องตีโคน ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของแนวสันหลังอ่อนและยืนที่พุงได้ นะครับอาจจะมีขนที่ท้ายคือ สัญลักษณ์สัญญาณเอาไว้ด้วยกัน สัญญาณของการเลี้ยงควายอันนี้ผมไม่เคลมว่าเป็นแบบนั้นนะ เอาไว้ว่าสัญญาณของการเลี้ยงควายยืนลงให้กินอาหารข้นเยอะๆและไม่ค่อยได้ออกกำลังเนี่ย ส่งสัญญาณแรกก็ยืนหลังอ่อนทิ้งพุงส่งสัญญาณถัดมาก็คือขนที่ท้ายเนี่ย ก็จะเริ่มเหี้ยนไปผมเคยเห็นบางตัวนะครับบางตัวเยอะมากเนี่ยเชื่อไหมครับว่าขนที่ด้านท้ายเนี่ยไม่มีแม้แต่เส้นเดียวมีแต่หนัง เป็นไปไม่ได้ครับถ้าควายเลี้ยงสภาพปกติจะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะครับ จะต้องมีขนปกติแบบนี้นะครับประมาณนั้น นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ สูสีอายุน้อยกว่าก็มีความสูงแหวกแนวหลังดีท้ายเธอถือว่าไม่แพ้กันเลยนะครับอันนี้กล้ามเนื้อย้อยข้อขาหลังลงล่างดีมากนะครับกรรมการจึงให้หมายเลข3ได้แชมป์ครับหมายเลข4 ได้อันดับที่2 ครับ
หมายเลข 3 เจ้าหยกราชสีห์นะคะ ได้รางวัลชนะเลิศและตัวที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือหมายเลข4นะคะ เจ้าแก้วมังกรค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ